สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องแม่โจ้กกอกนะคะ
วันนี้ที่มาให้กำลังใจลุงพลป้าแตน
มาดูว่าพี่ดอนมานะคะ
เพราะว่าจะไป
วันนี้พี่ดอน
ที่ศาลก็จะ อัยการก็จะแบบว่าไม่ทันนะครับ
จ้า
เดี๋ยวเขาก็กลับมาแล้วเนาะ
ก็ต้องมาดูที่บ้านให้ว่ามีใครมามีอะไรมาบ้างก็จะดูแลบ้างเพราะว่าโทรหาลุงเมื่อเช้านี้ก็บอกว่า
จ้า
ไม่เป็นไรบอกว่าจะมาดูอยู่ที่บ้านก็ได้ไปดูบ้านเบิ้งบ้าน
นี่นั่งเล่นกับหลานนี่แหละ
สวัสดีค่ะย่าหนิง
เบิ้งบ้านให้ก็ได้เผื่อเพิ่นว่าบางทีอาจจะมีคนมาอาจจะมีมาหามาหยังมาเพิ่นก็บอกเฮอนะ
เฝ้าบ้านเหรอคะ สู้ๆนะคะจ้า สบายดี
จ้าพอได้ต้อนรับแขกเนาะต้อนรับ
แม น
มาทา
FC
เพราะว่า
รับแขกอยู่บ้านทา
อืม
เขาไปเมื่อแล้วเนาะ
จ้า
อืม
เขาก็เฝ้าอยู่นะ
แต่ย่าหนิงก็ไม่ได้ไปเลย
ไม่ย่าหนิงก็ไม่ได้ไปย่าหนิงก็เฝ้าบ้าน
เขาก็เฝ้าอยู่หน้าบ้านนี่แหละ
<laughs> เฝ้าบ้านกับพอดี
ใช่ใช่
เออ
จะมีคน อยู่บ้านกันเยอะแน่นอน
เออนี่แม่มะตอยก็อยู่
พอดีแม่โจ้พูดว่า
แม่โจ้ก็อยู่
อยู่
เสร็จกันด้วย
บ้านก็ไปเมื่อแล้วยังโทรพอฟื้นแล้วโอ้ยไปดู
สวัสดีครับ
ดีครับผมดีครับ
พี่ดอนมาครับพี่ดอนมาเป็นยามคนหนึ่ง
พอดี
มาเป็นยามมาเฝ้าบ้าน
มาแต่เช้าแต่ว่าแม่บ้านแม่ออฟพอนิ่ม
อ๋อ
ตรงนั้นพอดี
หิวข้าวเราก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวแม่ใหญ่เนาะ
ใช่
ยังอยู่กันเยอะอยู่
แม่ ถูกต้องเลย
สั่งก๋วยเตี๋ยวแม่ใหญ่มากิน
ครับประมาณนี้เขาก็ไป
สั่งส้มตำมากินเนาะ
เออ
ไก่เทงเขาก็ไปกินก๋วยเตี๋ยว
จริงเขาก็ไปแต่ผมก็ลองเอ็ดอยู่
เออ
แล้วพี่ดอนจะกลับตอนไหน
เอากลับมาตอนลุงมานู่นแหละ
ลุงมาโน่นเนาะ
อ๋อลุง
จ้าอยู่เป็น
ก็ต้องดู
กับป้ามาถึงจะกลับ
เพื่อนกันเนาะ
ใช่
เนาะอยู่เป็นเพื่อนกันก่อน
ตอนลุงมานู่นแหละจะกลับกะเขากะ
จ้า
ก็ต้อง
มาเป็นกำลังใจ
พอได้มาแล้วเนาะมา ดูแล้วว่าให้กำลังใจแล้วก็ต้อง
รอดูข่าวข่าวลุงเนาะ
รอจนลุงมาว่าข่าวเนาะใช่ครับผม
ถามข่าวก่อนเนาะ
แม่น
เยี่ยมทุกสุขก่อน
เดินมากับโจ้โจ้ไปรับแล้วครับ
ไม่ครับมากับ มอเตอร์ไซค์ ใช่ครับมากับรถว่ะ
วันนี้มีรถส่วนตัวแต่งตัวอย่างหล่อนะคะแต่เกือบแตะนะคะ
ครับผม อ๋อตอนแต่งตัวอย่างนี้ตลอดนะผมจะไม่แต่งตัวแบบถ้าไปไล่ก็ต้อง
พี่ชายนะคะพี่ชาย
แบบไล่นะครับผมถ้าไปในเมืองก็ต้องแบบเมืองนะครับผมต้องเอา
หล่อเนาะ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
ต้องเข้าเมืองตาหลิวถ้าเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตาม
ต้องใช่ครับผมถ้าไปสวนก็ต้องแบบหนึ่งนะครับผมต้องใส่หมวกต้องใส่อะไรแบบแต่งชุดทำงานเนาะถ้าไป
<laughs>
แม่นแม่นแม่น
แบบว่าไปเล่นไปก็ต้องแบบอย่างนี้
จ้ะ
สไตล์นี้นะผม
พี่ดอนเขิน
พูดเสร็จก็
แล้ว
ใหญ่เลย
หัวเราะ
ถ้าเรามาจะเล่นอย่างนี้แล้วแต่งตัวเหมือนไปสวนก็ไม่ได้แล้วครับผม
เออ ครับใช่ครับ
โอเคคลิปนี้แค่นี้นะคะพบักันใหม่คลิปหน้าขอบคุณพี่ดอนค่ะ
คร บ ครับผมขอบคุณ
ก็สั้น
ขอบคุณ
ค่
นี่ล่ะ
ค่ะ
น้องสาวครับแอดได้มาต่อ้ยบ่
ะ โอ ของเรายังไม่
ยังไม่ถึง
ค่ะ
ถึงเลยนะคะ
2 นาทีเลย
ช่างแอดช่างมงคุณไปคุณบ่
ของเรายังไม่ถึงเลยนะคะ
ช่างพงไปอัยการกับลุงป้าค่ะ
อ๋อนี่ก็มาแล้วพอดีโทรหาเมื่อเช้านี้ไปแล้วบ่รู้ไปแล้วบ่รู้
จังคง
ไปแล้ว
ก็เลยแบ่งหน้าที่กันว่าให้แม่มาต่อยอยู่เฝ้าบ้านลุงทางนี้แล้วก็ไปรับเงินลูกด้วย
ได้ นั่นแหละจะได้ดูเนาะจะได้เบิ่งบ้าน
ใช่ นี่ไงแม่โจ้ก็เลยถึงออกมาไงวันนี้ว่าป้าแตนจะไปโน่นเพราะว่า FC ถามว่าแม่โจ้ไปมุกไหมโอ้ยแม่โจ้คงไม่มีรถไป
แต่ว่าบางทีเธอมาเพิ่มาพอดีได้ภาษา
ใช่ไหม ถ้ารถไปก็มีรถไปไม่ได้นั่งหลังกลัวฝนตก
จ้าพ่อมาต่อยก็ไปกับพี่อ๋อวันนี้นั่งรถ
นั่นแหละก็เลยบอ
จะโทร
ไปกับพี่อ๋อ
กว่าเดี๋ยวเราออกไปอยู่บ้านดีกว่า
หาพี่อ๋ออยู่ภาษานี่พี่อ๋อเขาสงสัยเพิ่นหลายๆส่วนเพิ่นเลยอะไรทายคิดว่ามันมี
จ้า
ก็เลยว่าถ้าไม่ได้ไปก็จะออกมาอยู่หน้าบ้านลุงนี่แหละทุกครั้งก็ไม่ได้ไปเราก็ต้องมาอยู่หน้าบ้าน
รับ นี่ละ
นั่งหลัง
นี่แหละ
ตอนนี้ยังทำกินก๋วยเตี๋ยวละ
นั่งหลังไม่ไหวหรอกร้อน
จ้า ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ
ข้างหลังก็
แดดมันร้อน
ผมครับ
ไม่เป็นไรแล้วตอนนี้เพราะว่าด้านหลังลุงก็ปิดประตูหมดแล้วเนาะเหลือแค่
ครับ
ไปแล้วไปโรงเรียนก่อนนะ
อยู่แถวด้านหน้ากันเนาะ ค่ะ พี่ดอนก็มาเป็นกำลังใจให้ลุงกับป้านะคะ เพราะว่าลุงกับป้าก็ ไป มุกแล้วเนาะทุกคนที่นี่ก็ถ้าใครไม่มีรถไปก็ต้องมาอยู่เป็นเพื่อนกันอยู่หน้าบ้านลุงนี่แหละ
อยู่กับร้านหน่อยนะพี่ไปโรงเรียนก่อน
หลาย จ้า อยู่แถวแถวหน้าบ้านลุงกันนี่แหละไม่ไปไหน
ไปหยอดน้ำกรดไปกิน
อยู่ร้านแม่ต่อยนี่แหละค่ะ พี่ดอนมานะคะ มาเป็นกำลังใจให้ลุงกับป้ากันนะคะคลิปนี้สั้นๆนะคะฝากไว้แค่นี้ก่อนยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องแม่โจ้ กกอกด้วยนะคะสวัสดีค่ะ